แล้วทุกคนนะหลังจากที่เราเล่นบาสนะครับ เราก็จะมีอาหารเติมพลังของเรา วันนี้กินข้าวเปียกร้านข้าวเปียกอุดรครับ ตรงโรงเรียนหมากแข้ง นี่ อันนี้โอป้าพิเศษไก่ฉีกนะครับ เราสามารถสั่งท็อปปิ้งเพิ่มได้ปกติก็จะมีนิดๆหน่อยๆแต่นี่คือเพิ่มก็จะได้อีกครึ่งหนึ่งเพิ่มนะฮะจุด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  นี่แมงวันมาดีๆนะครับ แล้วก็มีน้ำกระเจี๊ยบนะโอป้าก็ต้มเป็นเด้อพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวยังไงวันบ้านใหม่เนาะต้มมาให้กิน อันนี้คือบันแบ๋วนะครับ อันนี้ก็ของโปรดเหมือนกัน กิน นี่ครับนี่ครับ อันนี้มันจะเป็นหมูหยองนะ ภาพไม่ได้แตกนะครับ แต่นี่คือหมูหยองแล้วก็แคบหมูครับ เวลากินไม่ยากครับ ก็เอาอันนี้เนี่ย เอานี้นะพี่นะ เอานี้ใส่เนี่ยครับ เอาราดใส่ เราเอานี้ราดนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็เอาช้อนตักกินคำเดียวแม่งเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เวลากินเนาะนี่แบบนี้ปั๊บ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  แล้วเราก็จกกินครับทุกคนมาเด้อมากินเดี๋ยวกินก่อนนะครับ